ที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
หน้าโรงพยาบาลเหรอแล้วใครมาซื้อใครมาซื้อ
ร้านร้านรับซื้อของเก่าอยู่นั่น
ขายได้วันละเท่าไหร่
หลายวันขายดีแล้วแต่ดวง วันนี้เก็บมาก็ได้รวมๆไว้เนี่ย
วันนี้เหรอเนี่ยได้แค่นี้เหรอ
ครับ
ในในถุงสีชมพูเนี่ยเหรอ ใช้อย่างเงี้ยถุงสีชมพูเนี่ยได้ประมาณกี่บาท เฉลี่ยอะไร
เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอะ
ฮะ ห้าสิบห้าอ๋อเกิดสองพัน ลุงต้องขยับนะหมายถึงว่าอย่านั่งกับที่อยู่นานๆอะไรนี้เดี๋ยวมันจะเป็นแผลกดทับ
ถ้าแกเครียดแกก็ต้องถ่ายรถสายไปตามหมู่บ้านเดี๋ยวนี้แกไปไม่ไหวแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นลงได้ไม่มีปัญหา
หลัง หลังได้
อ่าพอไปอยู่ได้นะ โอเคขอให้สุขภาพแข็งแรงครับคุณลุงครับสวัสดีครับ แสดงเป็นทหารเก่าแล้ว